สวัสดีครับ ใน session นี้ทาง True จะขอแนะนำขั้นตอนการเปิดใช้งานห้องล่ามแปลภาษา และยกเลิกการใช้งานครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับเข้าสู่ห้อง True VROOM เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถมากดคำว่า More Action หรือจุด สาม จุด ที่อยู่บริเวณ Feature Bar ทางด้านขวามือนะครับ และเลือก Enable Interpretation นะครับ แค่นี้ครับ ระบบของห้องล่ามแปลภาษาก็ได้ทำการเปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยครับ ในทางกลับกันถ้าต้องการปิดนะครับ ก็มาเลือกที่ More Action อีกครั้งหนึ่ง และกด Disable Interpretation นะครับ ระบบจะถามนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะปิดการใช้งานห้องล่ามแปลภาษาใช่หรือไม่ กด Disable ครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็จะเป็นการปิดการใช้งานห้องล่ามแปลภาษาเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือทั้งหมดของการเปิดและปิดการใช้งานห้องล่ามแปลภาษาครับ สวัสดีครับ